เดี๋ยววันนี้พามาชมไก่หนุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ขังไว้ในในสุ่มก็วันนี้เอามา ปล่อยล็อกบ้างให้เขาได้เดินบ้างนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ เป็นลูกเยียดำนะครับแม่เยียซิ่งตัวนี้สวยมากนะครับ เหล่าของพี่เบิร์ด ส.มีสุวรรณนะครับ นี่ครับ ก็ คาดว่าอีก ใกล้ๆนี้ครับน่าจะได้จัดส่งนะตัวนี้ ดูจากแข้งดูจากขนนะครับเงาแวบเลยนะครับ กระดูกโครงสร้างดีตรงนี้นะครับ พ่อเขานี่อยู่ที่สามโลสองนะครับ ตอนนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ประมาณสองห้านะตัวนี้ นะครับ ถ้าดูไกลๆก็เหมือน ไก่ตัวเมียเลยนะครับ เนี่ยครับสายเยียดำของแท้เลยนะครับตัวนี้ ดูจากกระดูกโครงสร้างหน้าตานะครับหล่อเลยนะครับตัวนี้ อ่า น่าจะได้ส่งใกล้ๆนี้นะครับตัวนี้สวยมากนะครับพามาชมวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์ม ในช่อง YouTube ด้วยแล้วก็ฝากติดตามในเพจอุดมศักดิ์เฉลิมฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ